ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาน้ำเสียลงในทะเลจังหวัดภูเก็ต นายนราพัฒน์แก้วทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมคณะ
ลงพื้นที่นายนราพัฒน์แก้วทองผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตติดตามการดำเนินงานแก้ไขปัญหาน้ำเสียที่ไหลลงสู่ทะเลบริเวณหาดกำมะลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตเพื่อตรวจติดตามสถานการณ์และรับฟังแนวทางแก้ไขปัญหาน้ำเสียในพื้นที่ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นไปตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อมีการติดตามการแก้ไขปัญหาน้ำเสียอย่างต่อเนื่องซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าการดำเนินงานในพื้นที่มีความคืบหน้าในระดับหนึ่งแต่ยังคงต้องดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติมเนื่องจากปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาที่สะสมมาเป็นระยะเวลานานอย่างไรก็ตามนะคะหน่วยงานท้องถิ่นก็ได้แจ้งว่าให้การนำน้ำเสียนะคะเข้าสู่ระบบบำบัดจะแล้วเสร็จภายในระยะเวลาไม่เกิน1เดือนค่ะซึ่งจะเป็นแนวทางสู่การแก้ไขปัญหาในระยะยาวค่ะ ทั้งนี้นะคะจากการลงพื้นที่ก็พบว่าปัจจุบันยังคงมีตะกอนปริมาณมากเมื่อน้ำถูกปล่อยลงสู่ทะเลจึงทำให้ตะกอนปะปนไปด้วยดังนั้นกระทรวงจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยเร็วนอกจากนี้นะคะในระยะยาวหน่วยงานท้องถิ่นนายอำเภอและผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้ร่วมกันติดตามการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องซึ่งคาดว่าในอนาคตจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืนโดยปัจจุบันการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มีความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักของประเทศการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงเป็นภารกิจที่ต้องดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่องเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับภาคการท่องเที่ยวของไทยค่ะ
ได้ประสานกับทางท้องถิ่นแล้วนะครับท้องถิ่นเองก็บอกว่าจะใช้เวลาในไม่เกิน1เดือนในการที่จะนำทั้งหมดน้ำทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่บ่อบำบัดนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาระยะยาวได้นะครับแต่ในเบื้องต้นวันนี้ที่ได้มาลงพื้นที่นะครับก็จะเห็นว่ายังมีตะกอนค่อนข้างจะเยอะนะครับก็จะได้ประสานกับพื้นที่ให้เร่งแก้ไขตรงนี้โดยการใช้ปูนขาวบ้างนะครับแล้วก็พยายามทำเป็นลักษณะน้ำล้นเพื่อไม่ให้ตะกอนเนี่ย ไหลลงสู่ทะเลนะครับแต่ในระยะยาวเชื่อว่าท้องถิ่นกำลังดำเนินการอยู่ คือต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หรือสิ่งแวดล้อมรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างวันนี้ก็มาทำข้อตกลงหลายๆพื้นที่กับทาง โรงแรมนะครับภาคเอกชนทั้งหลายเนี่ยต้องช่วยกันดูแลในการที่ทุกที่จะต้องมีบ่อบำบัดทุกที่จะต้องรณรงค์ในการที่เรื่องของขยะนะครับเรื่องของน้ำเสียต่างๆเนี่ยต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับทางหน่วยงานราชการเองลำพังก็คงไม่ไหวเพราะงั้นต้นทางก็คือท่านผู้ประกอบการทั้งหลายโรงแรมและร้านอาหารทั้งหลายเนี่ยก็ต้องช่วยกันนะครับทำตามระเบียบทำตามกฎนะครับในเรื่องของการมี ท่อบำบัดต่างๆนะครับแล้วก็บ่อพักต่างๆเพื่อให้ปลายทางได้จัดการง่ายขึ้นครับ